เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ iCEBREAKER อยู่กันใน Call of Duty Mobile ฮะใน พี ซี เนาะเออของเกมหลุด ก็มาแปลกเนาะวันนี้ก็มาซะคือกลัวว่าเดี๋ยวจะเบื่อเอานะเล่นแต่เอ่ออะไรวะ Far Cry เอ อาร์ ครับ Far Cry Far Cry ก็ยังจะคิดอยู่ว่าเอาอะไรดีนอกจาก Far Cry เนาะจะเป็นน่าจะเป็น ยังคิดอยู่เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเห็นคลิปแปลกๆก็ อืมคืออยากจะคิดให้มันถี่ถ้วนวันนี้นะก่อนที่จะลงเพราะว่ากลัวกลัวว่าเล่นไม่จบใช่กลัวผมผมกลัวว่าจะเล่นไม่จบอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ อ่ะเอ่อเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวขอคิดอีกทีว่าจะเล่นเกมอะไรดี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ถามว่ามาตอนแรกว่าจะเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเสียงมันคืออาจอึดอัดแล้วบางครั้งเสียงมันก็ขาดหายนะเสียงมันแทรกซ้อนเยอะอะไรอย่างนี้ อ่ามาวันนี้ผมว่าจะมาปลดล็อกปืนหนึ่งไว้ซึ่งมันน่าสนใจมากคือ หลังจากที่ผมได้กลับมาเล่นกันสักพักกับเพื่อนผม ก็เลย ว่าจะมาดูปืนหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมากเลยอาวุธอ่าปืนพก ซึ่ง มันมีแล้วเว้ยมันเกิดขึ้นแล้วเว้ย คือผมผมหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะลงให้กะในของโมบายเนาะก็ ดีใจนิดนึงเพราะว่าเพราะว่ามันลงเห็นลงแต่ในของเวอร์ชันคอมพวก Warzone นะปืนตะปูเหมือนกับที่พี่อาร์ตเขาเล่นไว้ นะพี่อาร์ตเขาเล่นก็ ที่เขาเล่นในเออน่าจะเป็น Warzone ภาคภาคแรกๆอะมั้งถ้าจำไม่ผิดปืนตะปูอ่ะยิงเป็นดอกๆเนี้ยถ้าใครก็ ใครหา ก็ลองไปหาคลิปดูกันเอาแล้วกันนะเพราะว่าผมเคยเคยเห็นพี่อาร์ตแกแกลงอยู่ นะปืนตะปูซึ่งวันนี้เราจะมาปลดล็อกไอ้อันนี้กันด้วยมันบอกว่าให้สังหารด้วยการยิงหัวสามสิบคนด้วยปืนพกนะ ซึ่ง ไอ้ปืนนี้ตัดไปเลยมันมันลั่นแล้วก็กระสุนมันกระจายมันควบคุมยาก มันจะมีอันนี้แมวมันเป็นลูกซองจะมีปืนพวกเนี้ย การควบคุมอะไรอันนี้เป็นลูกโม่เนาะลูกโม่คือมันเล่นยาก จะมีอันเนี้ย มีสองอันเนี้ย นี่ก็เล่นเล่นง่ายอยู่ อืม นี่มันจะรัวมากเลยปืนเนี้ยเออเขาเรียกว่า รู้ชื่อแล้วถ้าใครรู้ชื่อของปืนนี้ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะเออ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องปืนก็จะผมรู้ไม่กี่ปืนอ่ะคือแต่ใจจริงอยากให้มันเอาปืนกล็อกออกมามามากเลยนะปืนกล็อกอ่ะ เออแต่ว่าถ้าชื่อจริงผมก็ไม่รู้หรอกมันคือปืนอะไรเอ้ยไม่ใช่คือถ้าเอามาลงไอ้นี่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะโอเคมาเดี๋ยววันนี้มาเล่นตัวนี้กันดีกว่า เราจะปลดล็อกใน multiplayer ลง rank เลยกัน multiplayer มา ไปเลย คือตอนแรกผมอยากเล่นระเบิดนะแต่มัน มัน โอเคมา ก็เห็นผมว่าเดี๋ยวกลัวกลัวท่านทุกคนจะเบื่อเอานะ เพราะว่าผมขาดขาดหายด้วยก็ลงแม่งเกมเดิมเกมเดิมไม่กลัวจะเบื่อนะ โอเคก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแหละ ไม่อยากจะให้มันเบื่ออะไร โอเคก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปอยู่ด้วยประเด็นอะนะ ยังไม่ดูฝั่งโน้นเลย อืม ฝั่งโน้นก็มีสไนนะสไนก็เป็น คือ เล่นยากอยู่บอกเลย แต่ถ้าปืนผมเอา เอ เอส เค เอส มาว่าจะเอาตัวนี้แหละ มันใกล้ ไกลก็ได้พูดถึง โอ้โห แม่งดูมัน น้องโผล่นี่ อืม มาอีกมาไหม อืมโหยิงได้แค่หัวเดียวเอง ใช่ไหมตรงนู้นด้วย เฮ้ยอืม เข้าหัวยากว่ะเก็บกระสุนเลยครับ มีใครมาวะ โอเคมา มันเดินมาสักทางแหละ อืมงัดหน้า เฮ้ย กูจะเดินกลับไปทำไมอยู่วะ มาต่อครับ มาตรงนู้นของโน้นเนี่ยกันแต่ผมไม่ผมจะมาไหมครับ ของโน้นเนี่ยกันทางนู้นหมดเลยอ่ะ ผมอยู่ข้างบนตัวนึงเลยนะ อืม อืมมีข้างบนปะ เคลียร์ นี่ จะวนไปไหน อืมอยู่นิ่งๆหน่อย รู้สึกว่าพี่แกเขาเดินวนอยู่แถวนี้ ล่างเหรอ ไหนเนาะอู้โดนปาระเบิดใส่ ไหนวะ มา ว่าเขาน่าจะไปได้ไงฝั่งโน้น มีดวงกระสุนเฮ้ยชุบ ไหนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเสือไอ้อยู่ไหน อืมกลางหลัง อืม อืม ช็อตไป นะ สแกนเพื่อนโอเคตรงนี้เคลียร์ตรงนู้นด้วย นี่เสียง เหรอไม่ใช่เขาเนียนเขานัวตรงนู้นเลยอ่ะ เล่นยากมากจริงๆดูสิมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ
We're almost there. Keep it up.
วันวันนี้นี่นี่
Get down, sniper!
อืมเอาวิ่งกันมั่วซั่วหมดบอทเลยวะเหี้ย
Targets in sight.
อืมบอทนี้น่าจะบอทไม่ใช่คน อุ๊ยอันนี้คน อืม โอเค สามสิบคน
Targets in sight.
เอ้าเหี้ยเพื่อนยิงได้ แซดเลย โอ้โห เฮ้ยเป็นอะไร โอเคนี่น่าจะเป็นปืนแต่งโอเคมาต่อต้องได้บ้างแหละจริงๆเนี่ย อืมเข้าหัว ใช่ไม่ใช่อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน อืม เปลี่ยนฝั่งน่าจะหกสิบนะเป็นฝั่งใช่อันนี้น่าจะเพราะว่าตาหนึ่งมันน่าจะเล่นหกสิบแล้วก็มี มา ตานี้น่าจะไปนวลทางนู้นเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดู
Grenade out.
เหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัสเอ้ย นวลทางนี้วะเคลียร์เพื่อนเคลียร์ เคลียร์ ไม่ใช่ไปนวลตรงนี้แยะ เคลียร์นี่เคลียร์เขาจะอยู่แถวนี้ปะจะเอ๊ะเอ้า ไปไหนวะ โหล อยู่ไหนกัน เอ้าเนี่ย อืม อือหือ กันยากันยาได้อยู่ได้อยู่ไหวไหวไหว แวบ อืม เกือบตาย เออ โอ้ อุ้ยเข้าหัว เฮดช็อต
Targets in sight.
อืม คิวเลยชิบหาย
Enemy in sight.
อืม สวัสดีครับ
Sniper.
เออ
Enemy in sight.
อืม เฮดช็อต โนตรงนี้แหละนี่นี่กับไอ้นี่ด้วยไอ้นี่กับไอ้นี่ อุ้ยเกินไป อืมเกินไป
Enemy in sight.
อืม เดินไปมุ้ย มาวนตรงเนี้ยมึงไปไหนแล้วมึง ใครอยู่วะ
Targets in sight.
โอ้โหเข้าหัว นี่จ้า
Enemy contact.
สวยเพื่อนทำดี
Changing mag.
เดี๋ยวนี่ผมเอาเอง
Move. Headshot.
อุ้ย what ได้เหรอเฮ้ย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 ติดเล่นติดเล่นอุ้ยนั่นไง
Enemy in sight.
ไอ้เหี้ยมีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน มีคนหัวร้อนครับท่านผู้ชม เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน
Get down, sniper.
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี้ก่อน
Contact with enemy. Enemy down.
สวัสดีเพื่อน
Sniper. Sniper down.
อืม ไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะแต่ผมว่าน่าจะคนนะ
Get down, sniper.
ห้านัดเป็นพิธี เอาไอ้เฮียโดนสอยค่ะ
Reloading.
คาบ้าน แอบก่อนแอบแอบ จ๊ะเอ๋มีใครอยู่ ซ้ายขวาเล่นไม่อยู่มุมเดียวนี่ให้นี่นี่
Contact with enemy.
นี่
Target down.
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
Cover me. Reloading. Enemy contact. Target in sight. I got shot!
อืมแต่นั้นแหละเอ้ยอือหือเปลี่ยน reload ยังรอ เอ็ม วี พี อ่ะไม่ต้องถาม นี่ อืม อยากได้ช็อตเมื่อกี้มากที่สไลด์รู้สึกโดนหัว ไม่น่าจะใช่อันนี้
Enemy contact.
ว่าเราจะได้ ไม่ยี่สิบก็สิบกว่าจริงๆที่ที่โดนหัวนะเมื่อกี้เนี่ย อืม อะไรอะไม่ยิงครับไม่ยิงโอ้โหกระโจยใจอ่ะ อืม ฆ่ากันรัวๆอ๋อเกือบเกือบ ปรับ อือ อันนี้คือสูงสุดเลยเหรอ เรียกปืนสูงสุดเหรอใช่เหรอสามห้าเนี่ย ไหนผมขอดูโหลดเอานะว่าผมได้ยัง วันนี้ต้องได้จริงๆไหนดูสิ ใช่ เอ่อบอกสามสิบเฮ้ย มาจะตัด การตัดเข้าไฮไลท์นะขอดีๆแล้วมา ขอดีๆเลยเจอกันในไฮไลท์ไป let's go อ่าครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้น่าจะเป็นไฮไลท์สั้นๆนะ สั้นมากจริง สั้นมากก็อาจจะมีปืนอื่นปนมาด้วย เออ เป็น เอ เค เอส ปนมาด้วยเนาะ โอเคมาไหนดูซิว่า loadout ผมใช้ได้ยังนะไหนดูซิเปิด เปิดได้ยัง อ้า มารีว ปืนอะไรครับเนี่ยติดตั้งเลยไหนขอไป test หน่อยดิ test หน่อยว่าการแต่งอาวุธนี้เป็นไงป่ะ ขอลองหน่อยนะ ปรับปืนใหม่ มันจะใช้อะไรหรือเปล่า นี่ไปลองดูลองดูว่า work ไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบเอฟเฟกต์แบบเหมือนที่พี่อาร์ตเขาพี่อาร์ตเขาบอกว่ารีวิวนะโอเคแล้วมา ไหนดูสิ โอ้โหปืนตะปูนะขอดูหน่อย กดกดพีวะ กดอะไรวะผมลืมละ ดูปืนอะกดไอไม่ใช่หรอ ช่างมาแล้วกันไหนดูดิ เสียงเปลี่ยน อืม ลองขอดู การยิงนี้ระยะนี้ ห้าเมตร ห้าเมตรยังเป็นกลุ่มก้อนแล้วถ้าลิงอ่ะ ไม่ได้อยู่แล้วสิบ แล้วสิบเมตรก็ยังได้อยู่ โอ้โหแล้วสิบเมตรนี่ ไม่ค่อยดีห้าเมตรน่าจะเป็นระยะเผาระยะแบบใกล้ๆหน่อย ถ้าไกลกว่านั้นนะ ยี่สิบเมตรดิ อืม ยี่สิบเมตรใช่ไหมเนี่ย นี่สี่สิบเอายี่สิบดิ เออเดินมา อืมได้อยู่แต่คุมยากหน่อยไม่รู้มีของแต่งป่ะยังไม่ดู โอ้โหแทบไม่โดนอ่ะยี่สิบเมตร ต้องระยะใกล้ๆว่ะจริงๆแล้วผมนะผมคิดว่าต้องระยะใกล้ๆแต่งอะไรไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะพูดมากกว่าเจอในเกมกันมามาเจอในเกมนะ มาดูซิว่าจะ work ไหมอะไรประมาณนั้นนะโอเคมา ปืนก็ สาบานว่าปืน ปืนแน่ละวิ ใช่เหรอเว้ย ดูความเหี้ยของปืนหน่อยดูดู ไม่เจอสักตัวเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหยียบผู้โชคดีเรามาแล้ว โอ้โห เนี่ย มันไม่ใช่ปืนคุณไปขโมยที่ปืนตะปูบ้านใครมาช่างไม่มีใช้ โอ้โหถ้ามันเล่นไป ปืนเขาก็ดีอยู่แต่อย่าไปวัดระยะไกลเพราะมันอาจจะทำให้คุณบรรลัยได้เลยมา ได้เสียง เนี่ยบอกเลยอย่าให้ถึงระยะตัวถือว่าเจ็บนะถือว่าเจ็บอยู่ โอ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ได้เลงเลย มาไหนดูซิมึงออกมามึงเข้ามา แถวนี้อยู่แถวนี้แหละ เคลียร์เคลียร์ โอ้โหถ้ามันเล่นไป อย่าคุณโชคดีโอ้โห ระยะห้าเมตรนี่บอกเลยไม่พลาด เนี่ยเนี่ยระยะเนี่ย ขอปาดสักทีดิ มีทั้งหมดยี่สิบนัดนะในแม็กหนึ่ง เคลียร์เคลียร์ โอ้ยมีมีกระตุกมีกระตุก เคลียร์มันเออพี่พี่ติดบัง เหี้ยพี่ติดบัง เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ โอ้โห มาว่ะตัวตึงมาแล้วว่ะเล่นยากครับตอนนี้มาเอาดีๆ เราต้องชนะจริงๆนะพี่สาว เจ๊แกอยู่ไหน บอกเลยดอกนี้ผมให้คนเดียวเลย ชิบหายแล้ว โอ้มันเอาแล้วว่ะ เจ๊แกอยู่ไหนวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เปลี่ยนกระสุนแป๊บ ไอ้เหี้ยกูยังติดตลกเล่นอีกเอามาเดี๋ยวเขาจะนำเราแล้วเนี่ย น่าจะแพ้หรือยังไงต้องขออภัยด้วยไอ้เหี้ยเอามาเอาดีๆแล้ว นี่มาทดสอบปืนนะ จะเอ๊ะไม่มี อืม พี่แกต้องวิ่งมาเนี่ยเฮ้ยพี่แกขึ้นละ ไอ้ที่มันคิดระเบิดแบบตูมตามมากไหนดูซิเติมอะ มา หยุดเฮ้ยพี่แกเล่น มีควันขึ้นควันขโมง ควันขโมงครับน้องๆไหนวะ เฮ้ยมันเล่นงี้เหรอ
Enemy in sight!
โอ้โหสู้ไม่ได้วะไม่ใช่สู้ไม่ได้ติดเล่นน่ะเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ได้ละ กูต้องชนะด้วยปืนนี้ท่องไว้
Enemy contact! Enemy down.
อืม
Changing mag.
โอเคเหมือนพี่แกจะ
It's too close. Fight
เคลียร์มาตัวนี้ เสียงอะไรวะ มา สิบห้าอีกห้าตัว มา อืมเข้าหัวด้วยตะปืนตะปูเนี่ยแหละ
Enemy contact.
เจอละเจ๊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 อะ
Sight. Fight harder. Reloading. Cover me.
โอ้โหเฮีย จะชนะอยู่แล้ว แพ้ดิครับ มาตึงเกินจริง เล่นยากครับเล่นยากครับตึงครับเจอตึงเจอตึงกว่า โอเคน้องโผล่มาหาผมตัวนึงแล้วอะ เจ๊แกน่าจะอยู่นู้น อยู่ไหนวะ น่าอยู่ข้างบน มาเราจะใช้ปืนตะปูหล่อยเจ๊แกนะ
Fight harder.
เจ๊แกอยู่ไหนไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ยตัวเติมแม่งโกงเนี่ย เนี่ยไอ้สัตว์อยู่เนี่ยดูดิ มันถือว่าโกงมันก็ถือว่าโกงนะระเบิดเนี่ย ระเบิดแล้ววะ โอ้โห กูว่าน่าจะยิงทิ้ง จะไปเล่นไปแพ้แหละแพ้แหละตาเนี้ย เปลี่ยนปืนก่อน อืม มา อืมพังไป เจ๊อยู่ไหน มา เจ๊ก็อยู่ด้วย เจ๊แกโดนปืนตะปูฆ่าตายครับโอ้โหยังนัวบอกเลยตาม โอ้โหโอ้โหตายเราติดเล่นไอ้เหี้ยนี่ติดเล่น มาดิครับ เดี๋ยวดูเจ๊เจ๊แกอยู่ไหนวะ เจ๊เข้าไปแล้ว มา แพ้ว่ะน่าจะแพ้ว่ะ ตามเจ๊แกไม่ทันละ
Contact with enemy.
โอ้โหเหี้ยปืน อย่าหาทำ มันไม่ใช่ มาดิ โอ้โห โอ้โห
Time is fight.
เดี๋ยวนัวนัวกับเจ๊แกอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แก แพ้ว่ะสู้ไม่ได้ ติดเล่นด้วยล่ะ แพ้ โอ้ย แพ้แล้ว ดูชุดไม่ต้องถามนะขนาดไหน อยากเจอมันไม่มีหนึ่งหนึ่งหรอว่าเหี้ยเกมเนี่ยถามจริง เออ ต้องไลค์อ่ะ อย่ายิงไอ้เหี้ยจริงๆอย่ายิงฝั่งโน้นอ่ะไม่เป็นไรครับก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะแต่ก็ถือว่าได้คลิปละก็แพ้แพ้แบบโอ้โหอุ่นๆโอเคตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ ไอ พี บี จี ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะก็ใครที่รอเกมใหม่ๆก็ต้องรอไปก่อนนะผมยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีเนาะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย